หน่อยรับพี่น้องฟัง
พระเอกพอ่
พี น้องเอ
ตบมือหน่อยพี่น้องตบมือหน่อย
๋ย นาฬิกาหมุนไปนาถึงเวลา
เศร้าเศร้าเศร้าเฮ้ย เศร้าแล้ว
หมอลำ
ไม่ยังอ่ะ
พอแล้ว กูแซงแล้วเว้ย
เอา
ลูกล่ำแล้วมาเอาพ่อล่ำอีกตลอดแพงมันกับพ่อแห้งแล้วตัวเดียวเนี่ยโอ้ยมึงสิล่ำผู้เดียวมันขึ้นดิ
เอามันคนคือมันแมวพง
แม่นหยังมันกับบ้างกับเพียงนี่ จังไหนจะมาล่ำเฮ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่มึงตายดิมึงจะเอิ้นหาพี่น้อง
เอา
โอ้ย
โอ้
คือว่าแนวนั้น
อุบาทอุพาล้อไว้ล่ะก็มาแนวนั้นแล้ว
บ่อยากเขาเสียอกเสียใจดีเลย
เอาแต่มันเสียนี่แหละมันแม่กูแม่
โอ้ย
นาฬิกาหมุน
เศร้าแล้ว
เอา
เชื่อไหลไข่น้อยยังบ่เศร้าอยู่ตะลองแพ่งจากกี่แพ่งแล้วมึงนั่นน่ะ
เอาเพิ่นขอ
สิมาล่ำอีก
พี่น้องขอไว้
ให้ขอมัน ฝันเองแก้เองซื่อๆนี่พี่น้องแซงกันสิตายแล้ว
บ่เพิ่นขอห้อยปานดำเพิ่นขออีหลี
ไม่ปานดำ
เออ
ขอมือเหิง
เอาก็ขอว่างหันแล้วเนาะ
ขอมงแรกกันก่อน
ขอกันจังขอไม่ไว้ล่ำกันจังล่ำไม่ไว้ไข่ว่าท่านออกมาไข่แต้งต่อตะเวนว่าท่านตกดินคุณแม่ เดินเดินเที่ยงคืนตั้งแต่หลานน้อยๆนั่นเหลนน้อยๆนั่นมันนอนหลับอยู่ยังไปปลุกขึ้นมาเนียงกินอยู่วันนี้แม่ อุบาทอุพาล้อ
ล่องเมืองเสร็จแล้วครับเหรียญหัวหน้านี่ครับเนี่ย
เอ้ยหัวหน้ากับอุบาทอุพาล้อลูกหลานนี่เท่าไหร่เอาออกมาพี่น้องเอ้ยหลานเคยบักป๋องนั่นน่ะพ่ออีแป้งนั่นน่ะไม่โจมตู้ซื่อๆเอามันออกมา
มันก็ลูก
อยากมันใส่สุดไผ่บุสุดตะมือเหิงบุมันใส่ออกมานั่นน่ะ
เพิ่นหลานเพิ่นบ้านไหนปฏิเห็นขี่ดีก็ใส่
เอาแตะลูกตะหลานอย่าของละบัดผู้อื่นว่าสันกูแต่งตัวตะเวนว่าท่านตกดินคุณมายาวมาหาพี่หาน้อง
แต่งกัน
บ่มีผู้ใดหูจักเจ้าเลยนี่เห็นบ่
แต่ง
มาหัวจ้าจังไหนตั้งหมามันก็หัวจ้าไข่ตัวเจ้าสร้างว่าวแท้
อย่าคุย
มาคุยแล้วกูยักพาบ้านหมามันห้องใส่กูวุ่นๆตัว
โอ้ย มันห้องนี่หยัง
มันนั่นนั่นแหละมันหัวจ้ากูแม่
ก้อนซื้อบุตรยน
กันซื้อคุณแล้ว
ก้อนจังใด
มันเดี๋ยวว่า ย่อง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 คุณแล้ว พี่น้องนี่ตั้งอกตั้งใจแต่งเนื้อแต่งตัวมาตะเวนอยากมาเห็นข่อยใจใกล้สิขาดแล้วแม่นบ่พี่น้องแม่นนะ
สมพลอยากเห็นแน่แต่งตัวน่ะ3 ตัวร้อย
ดูถูก รุ่นนี้เขาว่าใส่ดอก3 ตัวร้อย7 ตัวร้อยคุณตัวดิ สร้างเว่าแท้อ้างตัวลูกตะหลานลูกหลานไผ่ก็มีคือกันนะ
อ่ะ
เอาเจ้ามีลูกอยู่บ่
ตัว ไม่สร้างเว่าแท้เครื่องโหลคุณตัวกูเต็งตายซื่อๆตัว
ลูกเครื่องโหล
เครื่องโหลคุณแล้ว
ออกเที่ยวเดียวที
แม่มึงติบ่มิ่นหมา
โอ้เหรอคุณหนูเนาะ
ใส่ล่ะลูกอยู่ใส่ยะนี่
โอ้
ลูก
เออเอามาเบิ่ง
เดี๋ยวเขาจะไปเอิ้นมัน
มาแข่งกันโลด
แข่งกับพ่อย่านนี่แหละซ้ำมาแพ้ดิให้มันเทิดพ่อมันมาพุ่น
โอ้
โอ้
ไปยุใส่ละลูกคอยไปหากินปลาขอนยุใส่นอกบ้าน
แล้ว นั่น คือวางสั่นมา เดี๋ยวมึงส่งบนมันก็ว่าแม่งบ่งกะเล่น
ลาเอ้ย ทองคำ
โอ้โอ้ซื้อทองคำซื้อทองคำ
มาแบน
ซื้อหยังสั่น
ไม่ เขาเอิ้นซื้อเอิ้นเล่นซื้อทองคำลาทองคำก่อนเธอแข็งออกมาบักละ
ซื้อเล่น
โอ้ย
นี่ มาบุญหลง
มันหนาวก็จิตใจเลย
ลูกไม่ไงบุญย่อง
บุญหลงไม่ใช่บุญยง
จ้า
เจ้าของแห่งลูกนอนหลับแล้วไปปลุกขึ้นมาคือสิว่าคักเนาะ
อ้าว กะจังสั้นละเนาะ
เฮ้ย
กะยังว่าผ้ามันมาหาเงิน
มันเหงาสิตายห่าบ่ยิ้มจักเม็ด
ยิ้มก็บ่เป็น
มึงจะเห็นหน้าบุญหน้าบึ้งหลายบักปอบนี่ก็ได้
<laughs> เอาแล้ว
ตีกันแล้ววะเนี่ย
ยิ้มเนี่ยเพียง
ยิ้มจังไดล่ะแม่
อ้าวยิ้มจังเถอะ
โอ้
นั่นละ ยิ้มในพี่ให้น้องเขาซื่นใจยังเห็นนะเห็นอึ้งตึงอึ้งตึงคือแบบแพ้อยากได้เงินหลาย
โอ้
มันมาเนี่ยมันเห็นจังเป็นมันมีความสามารถบ่
ความสามารถของมันไม่ต้องห่วงดอก เมื่อเช้านี่ คอยอยากให้เจ้าไปเห็น
ยังล่ะ
กินปิ้งใกล้มดปิ้งหนึ่ง
โอ้
อยู่พังโคนนั่นน่ะ
อยู่พังโคนนั่นล่ะ
โอ
ความสามารถมันหลายโพดจนได้ห้ามไว้มันยังสิรู้ชมอีกอยู่หุ่นนะ
้
ประโยชน์
ว้าวเพื่อนว่าร้องเพียงซะได้แม่เดียวเนี่ย
ลูกแพ้นี่นะก๋วยเตี๋ยวหาถ้วยปิ้งไก่อีก10
แม่นั่นแล้วมันสีแตกตัวนั่นน่ะ
บอกกันอ่ะพอชลี่
มัน กินตัวนั่น
บอกเล่าเนี่ยเพราะเป็นความสามารถแนวนั้นอันความสามารถร้องเพียงสันเดียวเนี่ย
เออสามารถ
โอ้ยไม่ต้องห่วงดอก
อันพี่น้องเพิ่นขออันนั่นไหม
พออย่าง
น้ำตาจ้าน้อยไหม
น้ำตาจ้าหน่อย
อย่าเฝ้า
เออ ก็ยัง
ลูกกูก็ร้องได้คือกันเพ่งนั่นน่ะเมื่อเช้านี่ก็ร้องเมื่อเช้า
เพลงหยังเลย
เพลงใดล่ะ
ซ้อมว่าสัน เพ่งศาสตร์
โอ้ โอ้โอ้ยเพลงศาสตร์พอนะ
โอ้ยพี่น้องเพิ่นก็ห้องได้เด้อพี่น้องเพิ่นก็ห้องได้
เฮ้ยห้องได้ไปหาฟังยากดิมีบ่เพ่งศาสตร์เนี่ยเมื่อคืนน่ะ
โอ้ย
ลองฟังซะแล้ว โอ้ย
ไม่อย่างเงี้ยเนี่ย
ยังมันหัวเป็นตะลอน
อ่ะไม่ต้องเบาหลายเฮาจัดเพลงอย่างเดียว
เอา
ยัดเพลงให้
ลูกละ ถอยออกพอเชลี่พาหลานถอยออก
ให้สิร่างเนี่ย
มา
ผมนี่ละน้ำตาจ้าน้อย
น้ำตาจ้าหน่อยฮะ
เฮ้ยปวดว่า
เจ้า
เอา
ยอดแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดตามแง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืน38ที่สนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย ติตีมาลีตีติ้ง
ครับบ่พี่น้องคนพ่ออกพ่อใจเสียงห้องว่าจะจ้าพูดอะไร
เฮ้ย
ตายทั้งแม่ทั้งลูกยืนที่โจโลอยู่บัดเนี่ย
แข้งขนาดเลยล่องยังสี่กับมาล่องล่องเครื่องเครื่องกลางกลาง
เอาปานลูกเจ้าของเป็น
เอ้ย บักลา มึงล่องได้บ่ลูก
ได้อยู่แม่
ล่องได้ บัดนี้สิได้ล่องเพ่นแข้งบักแพ้ดิ นบหาคุณพ่อคุณแม่ได้ลูก
ครับ
คุณหมาหมู่นั้น
โอ้ย
ขันมึงแพ้บักแพ้น่ะทวนผุนพูนตกไกลๆผุนมึงเคยเวิร์นบับจะเถื่อบ่
มันคือจิตตกไก่แท้
ถึงตีนกูนี่ละ
โอ้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันเขาตบมาตีมันปานนั้นตีเนี่ย
ว้ายกูบ่เคยตบเคยตีลูกจะเทียดอกเลี้ยงมาผ้าไงนี่ใจให้มากกูตีนยันเราโลด
โอ้
นบหาคุณพระคุณเจ้าหูจักบ่คุณพระคุณเจ้า
บ่แม่
เอ้า บ่หูจักสิ
ครับ
บัดนมมือขึ้นกูสิบอก
ครับ
อนิจจา
อนิจจา
วัฏชังคารา
อุปาทวา
อุปัฏฐวา
ยะธัมมิโน
อุปคิตวา
นิรุชันติ
เตสัง
โว
วู
ปัสสโม
ปัฏ
สุโข สาธุไปดีสมสุขเด้อแม่เด้อ
เอา ก็ที่สูงสูงแม่ไม่ใช่กูว่าท่านตาย
อ้อ
โอ้ย จะว่าพ่อจะเป็น
กูพามึงว่าให้มึงพากูว่าเดี๋ยวนี้ เนอะ
อ้าวข้าเจ้าก็เล่นเข้ากันแต่แม่ก็ลูกคุณนี่
โอ้
เอาเพลงที่ถนัดนะลูกนะ
บ่ได้เพลงอื่นบ่ได้ต้องเพลงเดียวกัน
เอาไฟบังคับทีเดียวเนี่ย
ครับ ลองเพลงอื่นบ่ได้เด็ดขาดเลย
น้ำตาจ้าหน่อยพะนะลูกละเอาน้ำตาจ้าไงเสียง
<laughs> บ่มีดอกมีแต่ตาจ้าน้อย
เอาจ้าเถ่ากับมีดีละ
บ่มีดอกจ้า
โอ้ยจ้ายังกะร้องรถก็มีความสามารถ
ดี
ว่าเลย
สามารถเดี๋ยวดอกน้องมักลา
ครับ
เห็ดอาหาคือแบบแพ้มึงเห็ดเป็นบ่ดิ
ครับ เป็นอยู่แม่
แอวมันเห็ดออกแอกออกแอก แมนนะ
ครับ
นี่นะนี่นะ
เป็นอยู่แม่ ครับ
ขอดนตรีหน่อย
เขาบ่เล่น
ดนตรี
เขารอดเขาบ่เล่น
เสียใจคันแม่บ่สั่งห้ามสู้เล่นเด็ดขาด
เอา คือใจดำเอามาฮิตแท้
ดำ
มุ้ยดำพะนะ
บ่เกี่ยวกัน
ใจดำวันนี้อันนั่นสีดำซ้ำไหนวะ
อันไหนอยู่เนี่ย
ใจแล้วนะ สุดสิเลนขึ้นมาเลนเดียวเนี่ย
เขาบอกเลยนะ
น้ำยางนี่นี่เพื่อขึ้นไปจริง ว่าใครเนี่ย ฮะเอามา ไผ่มันไหนมาเลนน่ะมือกลองดิ มึงไอ้ตีขึ้นมาตีมึงลองไปยุดใส่ล่ะ ฮะมึงกันนะ มึงนะ
เฮ้ย ตำรวจตำรวจตำรวจ
ไม่
เอาเยอะตีให้เราเข้าสันเอาเยอะเอา
เนี่ยเอาลูกเอา
หยุดแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดตาม แย่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน ปืน38ปีสนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการถูกพิทักษ์รักษาไป หักสาวหนึ่งเธอเคยดึงตรึงใจน่าดู แม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ ตรวจท้องที่มาหลายปีละหูจักมักใจ เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินนมไข่ประจำประจำ มาวันหนึ่งตำรวจต้องปวดกะโหลก ทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำยศร้อยโทดาวเขาโกก็ยังดำดำไม่ทักไอ้สักคำเธอช่างทำตำตาตำใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดรวดร้าวกระดิ่งเจ็บใจจริงก็อยากเฮ็ดปืนลั่นไก ทหารหนุ่มหายเวียนเธอก็เปลี่ยนใจ เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้ เลย ซิตี้มาดิซิตี้
โอ้
ใจเย็นเย็นลูกใจเย็นเย็นเอาเงินก่อนลูกเอาเงินก่อน
แม่ ซอยลูกแน่
ซอยอย่าง
ลูกอยากได้เงิน
นั่นน่ะ แกแม่อยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวเอามา
ให้5 บาทสดให้5 บาททอน4 บาท
นั่นได้อีกแล้วลูกได้อีกแล้ว
ขอบคุณครับ
บ่เอาดอกอันบ่ทอนนั่นบ่มีเงินทอนดอก เนี่ย
เอ้า
นั่น
รถเก่งอีหลีตัวละลูกเจ้า
เดี๋ยวอย่าตีลูก
ไม่ยังอ่ะ
เดี๋ยวซื้อหายาดมก่อน
เอาหายาดมมายัง นี่ คือว่าลูกเป็นวิน
กูพี่วิน
โอ้ย ตายตายตาย
แล้วรุ่นลูกเล่าหลายแหม่
โอ้ โอ้โอ้
โอ้
ลุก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 
เง่าแล้วเห็นบ่เงินเต็มมือเลย
ลุกลุกลุก มามามา มามามาอยู่น้ำเสียงอีสานอยู่น้ำเสียงอีสานอยู่น้ำไม่ไงนกเนาะ
เอา
ครับนี่แหละครับความใฝ่ฝันของผมครับ
ครับครับ
นี่โครงการดินในดวงดาว
ได้แล้ว
โอ้ มึงคิดถึงแล้วจี มึงไปอยู่น้ำแม่นอกนั่นนะมึงสิหัวว่านรกมีจริงอ่ะ
คือว่าจากสาร
กูเรียกมาผ้าใหญ่กูผ้ามึงอื่นมันอยากหยังไปอยู่หันแล้วมึงสิจอยตาย
คือสิจอย
ว่ามันสิแตกเตือนป้นปลาทูนแล้ว นั่นเห็นบ้านั่นอีกแล้วจังน้อยเก่ามา เอาแบบได้ จ้า
ไม่ยังคือบอกลูกเขาได้
ไม่ว่าเบ้าได้จังไหน
ไปแต่
ไปอยู่น้ำแม่นองมันอืดมันอยากบักลามึงสิจ้อยตายกินตะป้นปลาทูน่ะนะ นั่งมือเขาป้นหอดเข่งมันผุนไส้
โอ้ย
มาอยู่น้ำกูนี่บ่อืดว่าอยากกูเลี้ยงมาผ้าไงกูผ้ามึงอืดหยังเมื่อนี่ก็คือจะคุยคำไงแท้
ลาบไก่บ่
ดูถูก
นี่ยังสั่น
ซุปบะเขือ
ไปไปจะพักกันนี้
เบิดเท่านี้แม่นบ่
นี่จังไหนพี่น้องขอแพ่งอยู่มันก็หนังเงินในจังบาท
เอาไปอยู่นี้ นั่น
60ขอโทษคุณโต๊ด
อ๋อ
60 บาท มึงเอาเศร้าดึงนะ อันซี่นี่กูเอา
<laughs> โอ้ของเด็กน้อย
เอาแม่ลูก